เข้ามาปุ๊บเขาก็ให้กบ6ดาวเราเลยนะผม ก็มีทางด้านของกบ hyper กบ ultra แล้วก็กบ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะผมขอฝากร้านเจมโคร้านเติมแพ็กเกจเติม ruby ในราคาที่ถูกกว่าในเกมสะดวกสะอาดปลอดภัยแน่นอนนะผมสำหรับลูกค้าใหม่ที่ไปเติมกับร้านเจมโคเป็นครั้งแรกจะได้รับส่วนลด 10% หากใครที่สนใจนะผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์เลยนะผม เดี๋ยวไปรับชมคลิปกันต่อเลยนะครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny กับเกม LINE Rangers ด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมตัวเกมก็ได้ทำการอัปเดตเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็รางวัลที่ได้จากการซ่อมบำรุงฐานทัพในรอบนี้คือได้ตั๋วกาชานะผมก็ ไม่คาดหวังก็ไม่ผิดหวังนะผมสำหรับตั๋วกาชาตรงนี้ถือว่าได้ตั๋วกาชามา5ใบก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งเลยนะผมมาดูกันว่าการอัปเดตครั้งนี้จะมีอะไรใหม่บ้างนะผมก็มีทางด้านของภารกิจพิเศษสำหรับห้องทดลองนะผมก็โอ้โหมันก็มีแบบนี้ด้วยนะผมก็เดี๋ยวค่อยมาอ่านกันอีกทีนะผมสำหรับภารกิจยิบๆย่อยๆนะผมเดี๋ยวเราไปดู การอัปเดตที่หลักๆกันก่อนเลยนะผมที่อัปเดตเข้ามาในวันนี้ ก็มีวันที่หน้าต่างห้องทดลองมีที่เรียบร้อยแล้วนะผม ก็สิ่งที่เห็นเป็นอันดับแรกนะผมสำหรับห้องทดลองคือจะมีทางด้านของ รูปกบนะผมตรงมุมขวามือนะผมก็จะมีทางด้านของรูปกบ มานะผมแล้วก็เลื่อนลงไปข้างล่างอีกก็จะมีทางด้านของห้อง หลอมนะครับผมห้องหลอมกบนั่นเองสำหรับตรงนี้น่าจะเป็นห้องทดลองใหม่นะผมที่ได้ทำการอัปเกรดเข้ามานะผม ก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะผมมา เข้ามาปุ๊บเขาก็ให้กบ6ดาวเราเลยนะผม ก็มีทางด้านของกบ hyper กบ ultra แล้วก็กบปกติ8ดาวธรรมดานะผมก็ถือว่าโอเคเดี๋ยวเรามาทำการอัปเกรดห้องทดลองกันเลยนะผมก็ใช้วัตถุดิบก็ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะผม โอกาสได้นัดโบนัสหลอมอันนี้ก็ไม่รู้นะผมว่ามันมีเงื่อนไขยังไงบ้างสำหรับการหลอมกบ จะหลอม หลอมปุ๊บได้เลยหรือว่าจะเป็นการหลอมหรือว่าหลอมและมีโอกาสที่จะไม่ได้นะผมก็ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมสำหรับกบตรงนี้ ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตที่ค่อนข้างที่ใหญ่มากๆเลยนะผมสำหรับรอบนี้เดี๋ยวก็จะอัพจนกว่าจะถึงเลเวล 20 นะผมไม่ค่อยรีบสักเท่าไหร่สำหรับตู้หลอมกบตรงนี้นะผม กาชาก็ตามคาดเลยนะผมมีตู้เพิ่มโอกาสเข้ามา ก็สำหรับข่าวสารโคราโบนะผมตอนนี้ยังไม่มีอะไรหลุดเข้ามาเลยนะผมแนะนำว่าตัวกาชาจากการแจกรอบนี้นะผมแนะนำว่าเก็บยาวๆเลยนะผมเก็บแล้วก็เอาไปทางด้านของโคราโบดีกว่านะผมตอนนี้ ID หลักผมดอง ruby ได้ 1,200 ruby กับ 90 ตัวแล้วนะผมก็พร้อมที่จะลุยโคราโบมากๆแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะผมที่เข้ามาใหม่เขาบอกว่ามีการรี stage หลักด้วยนะผมอ่ะเดี๋ยวพาไปดูว่าเขารีตั้งแต่ด่านไหนกันนะผมเดาว่าไม่น่าจะรีทั้งหมดนะผมสำหรับด่านตรงนี้อ่ะ ก็รีไหมโอ้โหไม่เห็นรีเลยนะผมอ่ะสำหรับตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาเพิ่มอะไรเข้ามาไหมหรือว่าเขาเป็นยังไงนะผมสำหรับตรงนี้มันก็ไม่แน่นอนอยู่แล้วนะผมเพราะว่าตัวเกมจะปรับเปลี่ยนอะไรได้ตามใจชอบนะผมอ่ะ เดี๋ยวก็มาทำการส่องเกียร์คนดูเลยละกันนะผมอ่ะสำหรับรอบนี้ผมก็น่าจะส่องไม่กี่ทีมผมอ่ะสำหรับใครที่ผมไม่ได้ส่องทีมให้นะผมก็ขออภัยด้วยนะผมอ่ะไว้คลิปหน้าละกันนะผมอ่ะ ก็ตอนนี้ก็มาอยู่ที่หน้าต่าง ตรงเพื่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็สำหรับคนแรกนะผมก็ คอมเมนต์มาว่าผมชอบคลิปแนวนี้มากเลยครับรอบหน้าขอส่องทีมพี่ผมหน่อยได้ไหมผมก็ชื่อ PK ดอมนะผมเลเวล72ผมอ่ะก็ได้นะผมเดี๋ยวผมทำการเลื่อนหากันเลยนะผมอ่ะสำหรับเลเวล72ว่าจะเป็นยังไงอ่ะเจอเลยนะผมสำหรับทีมแรกอ่ะสำหรับทีมนี้เป็นยังไงโอ้โหเป็นตัวค่อนข้างที่เก่าเลยนะผมก็ น่าจะรู้ๆกันนะผมสำหรับ ID นี้น่าจะเป็น ID ที่เก่ามากแล้วนะผมอ่ะมาดูทีมป้องกันกันเลยนะผมว่าเป็นยังไง อ่ะคร่าวๆทีมนี้นะผมอ่ะก็ขาดแค่เกียร์คริสต์มาสมา run ID นะผมแล้วก็ตัว Ranger ที่ ผมมองว่าไม่ควรใช้อย่างฮิเมะนะผมอ่ะก็ไม่ว่ากันนะผมเพราะว่าทีมนี้ค่อนข้างที่แบบ ตัวก็น้อยอยู่นะผมแล้วก็เกียร์ก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อ่ะ ผมแนะนำว่า ตัวของหน้าไม้นะผมอ่ะให้ติดเกียร์ทางด้านของธนูโล่กระเป๋าหรือว่าจะเป็นธนูชุดฮาโลวีนแล้วก็กระเป๋าก็ได้นะผมอ่ะสำหรับจระเข้ก็เหมือนกันนะผมติดคล้ายๆกับตัวของหน้าไม้เลยดาวินชีติดเกียร์ถูกต้องแล้วนะผมอ่ะสำหรับบอส CEO ก็เหมือนกันนะผมอ่ะถ้าจะติดแบบนี้ก็ได้ไม่ว่ากันอ่ะเอเลนก็ถือว่าเป็นตัวแบกของทีมนะผมอ่ะทีม2ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งแล้วนะผมแต่ทีมนี้จะเน้นไปทางที่ไหวพริบเป็นหลักนะผมแนะนำว่าให้หาตัวเสริมทีมอย่างเช่นตัวสายพลังเข้ามาเพิ่มนะผมแล้วก็หาตัวที่มี buff heal เลือดเยอะๆมาใส่ในทีมนะผมเพราะว่าทีมตอนนี้ขาดแค่เกียร์คริสต์มาสกับตัวเสริมทีมนะผมอ่ะนอกนั้นโอเคแล้วนะผมอ่ะเดี๋ยวไปดูทีมถัดไปกันเลยนะผมอ่ะทีมถัดไป เป็นทางด้านของ อยากให้พี่ส่องทีมให้หน่อยครับนะผมอ่ะทีมนี้น่าจะใส่ทีมไม่เป็นนะผมชื่อน้อง แน็กนะผมถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะผมเดี๋ยวมาทำการเลื่อนหากันเลยนะผมอ่ะเลเวล U43 น้องแน็ก น่าจะเป็นคนแรกมั้งนะผมอ่ะคนนี้ก็อัปเดตเข้ามาเร็วเหมือนกันนะผมอ่ะสำหรับทีมนี้โอ้โหดูจากทีมแรกก็น่าจะรู้แล้วนะผมว่าทีมค่อนข้างที่เก่งมากๆนะผมอ่ะ มาดูจากทีมแล้วโอ้โหทีมค่อนข้างที่ดีมากๆผมแต่ ปัญหาอยู่ที่ใช้ Ranger ร่าง hyper เยอะเกินไปนะผมอย่างเช่นตัวของฮิมาวาริถ้าสลับมาเป็นร่าง hyper ก็ได้ไม่ว่ากันแต่ช่องหน้าผมแนะนำว่าให้ใส่เป็นคาถาปล่อยตัวเร็วน่าจะดีกว่านี้นะผมจะสามารถแบบดึงประสิทธิภาพให้มันออกมามากกว่านี้ส่วนเกียร์ทางด้านของโดแน่นอนทักษะที่เป็นธาตุน้ำไม่จำเป็นต้องใส่ตรงสายก็ได้นะผมแนะนำว่าไปใส่กับบากิไม่ก็ตัวทางด้านของริวก็ได้นะผมเพราะว่าเป็นตัว max 2ตัวในทีมนะผม ไม่ใช่2ตัวนะผมมีอันนี้อีกตัวหนึ่งสำหรับเกียร์ช่องท้ายใส่ให้กับตัวนี้ก็ไม่ว่ากันผมเป็นผมจะโยกเกียร์ตรงนี้มาใส่กับบากิ แล้วก็ทางด้านของตัวของเบลมันใช้แร่ไม่ค่อยเยอะนะผมถ้าผมจำไม่ผิด นี่นะผมใช้ 1,540 ผมแนะนำว่าใส่เป็นช่องกลาง ใส่เหมือนเดิมถูกแล้วนะผมช่องท้ายผมแนะนำว่าให้หาเป็นกระเป๋าก็ได้หรือว่าเป็นกระดิ่งของโยก็ได้นะผมขโมยมาเลยนะผมเพราะว่าโยกับฮิมาวาริเป็นร่าง hyper ผมแนะนำว่าโยใส่เป็นค้อนไม้กวาดรองเท้ากระเป๋า ฮิมาวาริใส่เป็นคาถาปล่อยตัวเร็วชุดฮาโลวีนแล้วก็กระเป๋าก็โอเคแล้วนะผมส่วนตัวของโพไซดอนเกียร์7ดาวตรงนี้ผมมองว่าทำไมไม่เอาเกียร์ที่ดีที่สุดไปติดให้กับ Ranger ที่ดีที่สุดนะผมไอทีนี้ก็จะติดปัญหาตรงที่เรื่องเกียร์ใส่ค่อนข้างที่แบบ แบบนี้ไปนิดนึงนะผมหลวมๆไปนิดนึงแล้วก็แนะนำว่าตัวที่ไม่ค่อยดีก็ให้เอาออกทีมไปบ้างผมใช้แค่ไม่กี่ตัวก็โอเคแล้วนะผมสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเราไปดูทีมต่อไปกันเลยนะผมสำหรับทีมต่อไปอยากให้พี่ดูทีมให้หน่อยนะผมชื่อ ยูจินนะผมถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะผมก็ U34 เดี๋ยวเราไปทำการหากันเลยนะผม U34 ชื่อยูจินนะผมมา ก็จะเป็นยังไง ก็ใช้เวลาเลื่อนหานานพอสมควรเลยนะผมสำหรับทีมบางทีมนะผมบางทีมผมก็เลื่อนหาแบบไม่ค่อยนานสักเท่าไหร่นะผมมา ยูจินเลเวล34ตอนนี้ก็หาอยู่นะผม น่าจะหานานไหม โอ้โหน่าจะนานพอสมควรเลยนะผมเพราะว่าเพื่อนในไอดีหลักผมก็ไม่ใช่น้อยๆนะผม น่าจะนานงั้นตัดไปตอนที่ผมหาทีมเจอเลยละกันนะผม ตอนนี้ก็เลื่อนมาเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็ค่อนข้างที่หานานพอสมควรเลยนะผมเดี๋ยวมาดูเกียร์ให้น้องเขาหน่อยนะผมสำหรับทีมนี้โอ้โหโดยรวมแล้วทีมค่อนข้างที่แน่นพอสมควรแล้วก็เป็นสายเติมด้วยนะผม สำหรับทีมโดยรวมแล้วติดเกียร์โอเคเลยนะผมขาดแค่เกียร์คริสต์มาสไม่มีอย่างอื่นที่จะติแล้วนะผมขาดแค่เกียร์คริสต์มาสเองแล้วก็ Ranger ก็ใช้ประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะผม ก็ผมแนะนำว่าให้เก็บ ruby เก็บตั๋วไปเยอะๆนะผมรอโคลาโบหน้าแล้วก็ไปเปิดให้ได้เกียร์คริสต์มาสสักประมาณ10กว่าชิ้น10ชิ้นขึ้นนะผมแนะนำว่า ID นี้จะแบบเกิดแบบสุดยอดเลยนะผมเดี๋ยวไปดูกันที่ทีมต่อไปกันเลยนะผม สำหรับทีมต่อไปก็เป็นทางด้านของ ฝากดูทีมให้หน่อยครับชื่อ The Chicken นะผมถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะผมเลเวล U32 ก็ไม่น่าจะห่างไปจากนี้เยอะนะผม โอ้โหเดี๋ยวตัดไปตอนที่เลื่อนเจอเลยละกันนะผม ตอนนี้ก็เลื่อนเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมเดี๋ยวเราไปทำการส่องทีมส่องเกียร์ให้เลยละกันผมสำหรับทีมนี้โอ้โหน่าจะเป็นทีมเก่ากลับมาเล่นไหมเพราะว่า โดยทีมโดยรวมนะผมที่ผมดูภาพรวมแล้ว ค่อนข้างที่เน้นใช้เรนเจอร์ร่าง hyper เยอะเกินไปนะผมแนะนำว่าเกียร์ทางด้านของกางเกงลิโอนาตรงนี้นะผมไม่ติดให้กับเรนเจอร์ตรงสายก็ได้เอามาติดให้กับเอมิเลียก็ได้นะผมส่วนช่องท้าย ตัวของเอมิเลียผมแนะนำว่าไม้คทาข้างหน้าช่องนี้นะผม สำหรับตัวของเอมิเลียตอนนี้มันยังมีความสามารถคลิอยู่ไม่ค่อยแนะนำให้ใส่เกียร์ตรงนี้สักเท่าไหร่นะผมแนะนำว่าไปใส่ทางด้านของคาถามนต์ดำหรือไม้คาถาปล่อยตัวเร็วน่าจะมีประโยชน์สูงสุดนะผมถ้าใส่ไม้คาถาปล่อยตัวเร็ว1คือมันจะสร้างกลุ่มได้เยอะแล้วก็ออกมาคลิได้เยอะนะผมถ้าใส่คาถาต้าน skill มันจะยืนได้นานขึ้นนะผมส่วนคาถาตรงนี้ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะผมแต่มันจะเน้นออก skill มากเกินไปทำให้มันไม่ดึงความสามารถแฝงของมันออกมาเต็มที่นะผมสำหรับโคนี่สล็อตก็เหมือนกันนะผมช่องหน้าผมแนะนำว่าใส่ไม้คาถาปล่อยตัวเร็วเลยเพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างที่เปราะบางมากเน้นใช้ skill ไม่ต้องแบบไปพึ่งใช้ skill ให้เยอะนะผมเน้นให้มันตายและออก last attack ได้เยอะๆนะผมเน้นให้มันสร้างกลุ่มเยอะๆก็พอสำหรับตัวของโคนี่สล็อตนะครับผม ตัวของอลิติงกิ ถ้าเอาจริงๆนะผมใส่ค้อนไม้กวาดรองเท้ากระเป๋าก็ได้นะผมบาวไฟเหมือนที่ผมเคยพูดไว้คลิปที่แล้วเลยนะผมเป็นตัวที่หวังพึ่ง damage ไม่ได้แนะนำว่าใส่ค้อนไม้กวาดรองเท้ากระเป๋าหรือว่าค้อนชุดฮาโลวีนเข็มขัดหลบหลีกก็ได้นะผมสำหรับดูดียางติดเกียร์ถูกต้องแล้วนะผม อีกทีมหนึ่งผมแนะนำว่าถ้าไม่ใช้จริงๆก็เอาออกไปให้หมดก็ได้นะผมเหลือแค่ตัวบินก็ได้สำหรับทีม2ก็ใช้ประมาณไม่กี่ตัวก็โอเคแล้วนะผมสำหรับทีมนี้ก็แค่หาเกียร์คริสต์มาสกับ ผมแนะนำว่าเกียร์คริสต์มาสกับเกียร์แบบปกตินะผมอย่างเช่นกระเป๋ารองเท้าเกียร์ basic แบบนี้มาเพิ่มในทีมก็น่าจะโอเคแล้วนะผมเดี๋ยวเราไปดูทีมถัดไปกันเลยนะผม ทีมถัดไปนะผมเป็นอยากให้พี่แนะนำให้ทีครับชื่อไม่รู้อะไรเลยเลเวล U23 ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวก็ตัดไปตอนที่ผมหาเจอเลยละกันนะผม ก็สำหรับทีมนี้ผมหาไม่เจอนะผมก็ขอข้ามเลยละกันนะผมก็ขออภัยด้วยนะผมที่ผมหาไม่เจอนะผมเดี๋ยวไปทีมถัดไปกันเลยนะผม ช่วยดูทีมให้ผมหน่อยชื่อก๊อตG Hot นะผมเลเวล U30 เดี๋ยว ไปหากันเลยนะผม ก็เลื่อนมาเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับทีมของคุณ G Hot นะผมก็เดี๋ยวขอไปส่องทีมกันหน่อยเลยละกันนะผมสำหรับทีมนี้ โอ้โหทีมก็ค่อนข้างที่เก่งแล้วนะผมสำหรับทีมนี้โอ้โหผมมองว่าทีมนี้ขาดแค่เกียร์ทางด้านของคริสต์มาสเล็กๆน้อยๆเองนะผมทีมนี้ใช้5ตัวสามารถขึ้นลีกเพชร2โอ้โหถือว่าเก่งแล้วนะผมทีมนี้ผมแนะนำว่าขาดแค่ ทางด้านของกระดิ่งอ่ะหากระดิ่งให้ได้เยอะๆก็พอแล้วนะผมอ่ะสำหรับทางด้านของเล่มอ่ะผมว่าหาไม้คทาคริสต์มาสกับกระดิ่งมาจะเป็นอะไรที่ดีมากๆนะผมสำหรับทีมนี้อ่ะแล้วก็ทางด้านของอดัม อ่ะเห็นน้องเขาถามผมมาว่าใช้ทางด้านของ Ultra หรือ Hyper ดีนะผมอ่ะดูทีมโดยรวมแล้วใช้แค่ Ranger 5ตัวผมแนะนำว่าใช้ Ultra น่าจะดีกว่านะผมเพราะว่าจะปล่อยตัวเร็วแล้วก็รีดเค้นประสิทธิภาพได้มากที่สุดนะผมสำหรับบาวอดูบิสอ่ะก็ติดเกียร์ถูกต้องทีมนี้ถูกต้องหมดเลยนะผมอ่ะไม่มีแบบอะไรที่จะแบบว่าแล้วนะผมโอ้โหทีมมีอาม่าแล้วก็นาฬิกาปู่ด้วยอ่ะสำหรับตัวเรนเจอร์ก็ถือว่าโอเคแล้วนะผมอ่ะ ให้ผมแนะนำนะผมอ่ะสำหรับเกมตั้งรับผมแนะนำว่าให้หาเกียร์คริสต์มาสเยอะๆแล้วก็เอานาฬิกาปู่มาเล่นนะผมเพราะว่าเกมตั้งรับทีมที่มีนาฬิกาปู่ค่อนข้างที่ได้เปรียบนะผมหนึ่งคือจะมีแบบ เท่าที่ผมเจอมานะผมคือเกมตั้งรับของเขาจะเดินเกมเร็วมากและสามารถไปกดดันทีมฝั่งตรงข้ามได้ดีนะผมแล้วก็โดยรวมแล้วทีมมีทางด้านของบาวล็อกด้วยผมมองว่าถ้าเอานาฬิกาปู่มาใช้ด้วยจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะผมสำหรับทีมนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ทีมต่อไปกันเลยนะผมอ่ะ ก็สำหรับทีมต่อไปนะผมฝากรีวิว ID ให้หน่อยนะผมชื่อ 1EA นะผมอ่ะ U level U 54นะผมได้เลยนะผมอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนไปหาทีมกันหน่อยเลยละกันนะผมเพราะว่าทีมค่อนข้างที่มีเยอะนะผม อ่ะก็น่าจะเป็นทีมนี้ไหมนะผมก็เลื่อนมาเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมเดี๋ยวทำการไปส่องทีมกันเลยนะผมว่าเป็นยังไงอ่ะสำหรับทีมโอ้โหทีมค่อนข้างที่เก่งแล้วนะผมถ้าผมจำไม่ผิดผมก็เคยส่องมาครั้งหนึ่งแล้วนะผมสำหรับทีมนี้อ่ะ ทีมนี้โดยรวมอ่ะ เกียร์คริสต์มาสก็พอมีผมแนะนำว่าให้ปั้นทางด้านของอดัมเป็นร่าง Ultra แทนนะผมเพราะว่าร่าง Hyper ก็ไม่ใช่ว่าดีสักเท่าไหร่นะผมถ้ามีความสามารถทางด้าน Hyper แบบเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยหรือว่าเป็นทางด้านของยูสตูออกปฏิบัติการอ่ะอย่างเช่นถ้ามีความสามารถเหมือนโทวะถ้าจะสลับมาใช้ผมไม่ว่ากันนะผมทีนี้ผมแนะนำว่าให้อัพ Ranger ให้ max ก่อนที่จะสลับเป็นร่าง Hyper นะผมอ่ะแค่นั้นก็พอแล้วนะผมอ่ะอย่างอื่นไม่ติดแล้วนะผมตรงเกียร์อะไรก็ติดถูกต้องนะผมหรือว่าจะติดเกียร์ประยุกต์แบบ เบมี่บารุอ่ะอันนี้ก็ผมแนะนำว่าตัวนี้เป็นตัวแบกในทีมแล้วก็เป็นตัวที่น่าจะแบบเป็นตัว max ด้วยนะผมแนะนำว่าให้เอาเกียร์ที่ดีที่สุดอย่างเช่นกระดิ่งหรือว่าอะไรมาใส่ให้มันจะดีกว่านะผมอ่ะเพื่อให้ตัวแบกทีมสามารถยืนได้นานขึ้นแล้วก็แบกได้นานขึ้นนะผมอ่ะสำหรับทีมนี้ก็ ไม่ติดปัญหาอะไรเยอะนะผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ทีมถัดไปกันเลยนะผมอ่ะก็ทีมถัดไปนะผมชื่อเกมนะผมเลเวล U 60นะผมฝากซองให้หน่อยได้เลยนะผมอ่ะเดี๋ยวเราไปส่องกันนะผมตัวนี้ผมก็หาไม่เจอนะผมเลเวล U 60อ่ะค่อนข้างที่หายากมาก ก็ขออภัยด้วยนะผมที่ผมไม่แบบสามารถดูให้ได้นะผมเดี๋ยวไปที่ทีมถัดไปกันเลยนะผมอ่ะฝากดูทีมให้หน่อยครับนะผมชื่อ ตามนี้เลยนะผมเดี๋ยวผมขึ้นให้นะผมเลเวล U27 นะผมเดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมหาเจอเลยละกันนะผม ก็เลื่อนเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับทีมนี้ก็ขอเป็นทีมแบบท้ายสุดเลยละกันเพราะว่าคลิปนี้อาจจะยาวเกินไปนะผม ก็ โอ้โหทีมนี้โดยรวมแล้วเกียร์อะไรก็ค่อนข้างที่ดีแล้วนะผมติดปัญหาหนึ่งอย่างคือ โอ้โหหาเกียร์นะผมหาเกียร์เพิ่มสำหรับ ID นี้ติดเกียร์ได้ถูกต้องแม่นยำมากๆนะผม ส่วนตัวเรนเจอร์ที่สลับไปร่าง hyper ผมก็เคยบอกไปแล้วผมสำหรับบาวไฟผมแนะนำว่าไม่จำเป็นต้องสลับไปร่าง hyper ก็ได้หรือไม่ใช้ยิ่งดีนะผมเพราะว่าตัวมันไม่ max นะผมสำหรับทีมนี้ โอเคแล้วสำหรับทีมนี้หาแค่กระดิ่งช่องท้ายแล้วก็เกียร์คริสต์มาสบางส่วนมาเติมเพิ่มให้กับทีมน่าจะดีที่สุดนะผมคร่าวๆประมาณนี้ละกันผมสำหรับทีมนี้ ก็สำหรับคลิปหน้าผมใครที่อยากให้ผมส่องเกียร์ผมหรือว่าทีมไหนที่ผมไม่ได้ส่องในคลิปนี้ก็ขออภัยด้วยนะผม คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมา ส่องเพิ่มให้นะผมสำหรับทีมไหนที่ผมไม่ได้ส่องให้นะผม คลิปนี้ก็มาอธิบายข่าวสารเกี่ยวกับเกม LINE Rangers คร่าวๆประมาณนี้ละกันแล้วก็มาส่องทีมให้กับคนดูประมาณนี้ละกันผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆช่อง isunfunny ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ